别让花无缺杀。
เทรนฮอตเหวยป๋อทนายความของเหรินเจียหลุนออกแถลงการณ์ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ทางทนายความของเหรินเจียหลุนได้ออกแถลงการณ์ระบุว่ามีทาง account ได้โพสต์ข้อความที่มีเจตนาสร้างความเสียหายให้กับเหรินเจียหลุนและสร้างข้อมูลเท็จอื่นๆด้วยเจตนาไม่ดี ทางทนายความกำลังดำเนินการฟ้องร้องและขอเตือนผู้ใช้รายอื่น ที่อาจมีพฤติกรรมละเมิดให้ลบโพสต์ที่มีลักษณะคำพูดที่โจมตีและข้อมูลเท็จออกทันที มิฉะนั้นผู้ละเมิดจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย การเคารพให้เกียรติต่อผู้อื่นเป็นพื้นฐานของการติดต่อสื่อสาร ในออนไลน์ก็เพิ่งกระทำเช่นเดียวกัน อย่าได้พยายามใส่ร้ายผู้อื่นเพื่อประโยชน์ส่วนตัว การให้เสรีภาพในการพูดผ่านทางออนไลน์ต้องมีความเคารพต่อสิทธิของผู้อื่นตามกฎหมาย เราจะไม่ยินยอมให้มีการละเมิดและสร้างความเสียหายต่อเหรินเจียหลุน โดยเพจข่าวบางสำนักก็ได้รายงานว่าก่อนหน้านี้ได้มีข่าวลือเท็จโจมตีเหรินเจียหลุนออกมามากมาย หนึ่งในนั้นคือเรื่องส่วนตัวของเขา มีคนสร้างข่าวลือว่าในปี สองพันสิบสี่ ภรรยาของเหรินเจียหลุนได้เคยแต่งงานมาก่อนและนอกใจคู่สมรสเหรินเจียหลุนเป็นมือที่สาม และเอกสารหลักฐานจากทนายความก็เปิดเผยว่าเหรินเจียหลุนและภรรยาได้จดทะเบียนสมรสกันในปี สองพันสิบหก และบันทึกประวัติการสมรสระหว่างปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบสี่ ภรรยาของเหรินเจียหลุนนั้นไม่มีประวัติการแต่งงานมาก่อนเลย ครับนี่ก็เป็นข้อความ จากทนายความของเหรินเจียหลุนนะครับ เราก็มาดูกันต่อไปนะครับว่าข่าวนี้จะไปถึงไหนกันนะครับ ช่วงนี้ข่าวดารานักแสดงจีนก็มีแอนตี้กันเยอะมากเลยนะครับ พอดังขึ้นมาหน่อยก็พวกที่ไม่ชอบพวกที่แอนตี้ก็จะเอาข่าวเท็จข่าวลือมาออกกันนะครับ ทางที่ดีก็ควรจัดการให้มันเด็ดขาดมันก็จะดีกว่านี้นะครับ ข่าวลือนักแสดงซีรีส์แนวรักโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์เรื่อง The Prisoner of Beauty สร้างจากนิยายปรปักษ์จำนน แต่งโดยเผิงไหลเคอร์ ซีรีส์กำกับโดย เติ้งเคอร์ หกกเรื่องวิทเวียเวอร์ยัง เขียนบทโดยนานเจิ้น และเคยเขียนบทเรื่อง The Romance of Tiger and Rose โดยหลังจากประกาศสร้างอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มีข่าวลือในออนไลน์ถึงเคสนักแสดงนำของเรื่องนี้นะครับ ข่าวลือแรกก็เป็นหยางจือกับเติ้งหรุน ข่าวลือสองก็เป็นหลี่รี่เลอปากับเฉินเหว่ยถิง แต่ถึงอย่างไรทางกองก็ยังไม่ออกมา confirm นักแสดงเลยนะครับ ยังต้องลุ้นกันต่อไป ก็ไปค้นดูเรื่องย่อๆคำเปรยเรื่องนี้มาเนื้อเรื่องก็น่าสนใจพอสมควรอยู่เลยทีเดียวนะครับ เรื่องราวก็จะมีประมาณอยู่ว่าเรื่องของเสี่ยวเฉียวหญิงสาวผู้งดงาม นางมักจะฝันเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆทุกอย่างล้วนน่ากลัวเหมือนจริง เดิมทีคิดว่าคงเป็นเพียงฝันร้าย แต่นานไปเรื่องราวในฝันเหล่านั้นกลับเกิดขึ้นจริง นางจึงต้องพยายามแก้ไขเรื่องราวให้ไม่มีตอนจบเลวร้ายเหมือนในฝัน ระหว่างพยายามแก้ไขปัญหาต่างๆ กลับต้องแต่งงานกับเว่ยเซ่า ท่านโหผู้เย็นชา หล่อเหลาและเก่งกาจ ภายในใจเขามีความแค้นต่อสกุลเฉียวของนางอย่างลึกซึ้ง เขาต้องสูญเสียบิดาและพี่ชายในสนามรบ เพราะถูกสกุลเฉียวทรยศ ความแค้นทำให้เขาพยายามยิ่งใหญ่เหนือใต้กล้าเพื่อล้างแค้นทวงคืนความยุติธรรม แต่วันหนึ่งกลับต้องแต่งงานเชื่อมความสัมพันธ์กับตระกูลเฉียวตามความประสงค์ของท่านย่า จำใจต้องรับหญิงสกุลเฉียวเป็นภรรยาทั้งที่ในใจเกลียดชัง ในภาพนิมิตของเซียวเฉียวเนี่ยสกุลเฉียวก็จะล่มสลาย สกุลเว่ยรวมแผ่นดินเป็นหนึ่ง พี่สาวถูกบีบให้ต้องฆ่าตัวตาย นางต้องตายอย่างไร้แผ่นดินกลบฝัง เสี่ยวเฉียวเพียงมุ่งหวังที่จะเปลี่ยนแปลงการล่มสลายของสกุลเฉียว แม้แต่ตนเองต้องแต่งเข้าสกุลเว่ยที่จงเกลียดสกุลเฉียวแทนพี่สาว นางก็ไม่หวาดหวั่นแต่อย่างใด ยังโชคดีที่นอกจากความเหินห่างเย็นชาที่เว่ยเซ่าแสดงออกแล้ว ยามอยู่บนเตียงก็เป็นเช่นน้ำบ่อไม่ยุ่งกับน้ำคลอง แม้มารดาเขาจะเกลียดหน้านางเพียงใดก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยในจวนสกุลเว่ยนางก็ยังได้รับความเมตตาจากท่านย่าของเขา แต่เหตุใดเมื่อวันเวลาผ่านพ้นไป ท่าทีอ่อนโอนผ่อนตามของนางกลับไปขัดลูกหูลูกตาท่านโหเสียได้ แม้แต่ยามที่เขาเอ่ยปากว่าจะรับอนุตามบัญชาท่านแม่ เพียงแค่นางเห็นดีเห็นงามกับเขาเท่านั้น ใยเขาต้องโมโหเป็นฟืนเป็นไฟ และหาเรื่องกลั่นแกล้งนางไม่ให้เป็นสุขด้วย ยามอยู่นอกห้องเว่ยเซ่าจะกลายเป็นท่านโหผู้วางตัวดี ไปที่ไหนผู้คนล้วนกลัวเกรงนับถือ มีความปรารถนาอันยิ่งใหญ่เหนือใคร ทว่ายามที่เขากลับมาอยู่ในห้องหอนั้น ราวกับเปลี่ยนเป็นคนละคน ไม่พูดพร่ำทำเพลง ก็กระโจนเข้าหาเสี่ยวเฉียวราวสัตว์ป่าที่โหยหิว สำหรับเว่ยเช่าแล้วการพิชิตนางไม่ต่างอะไรกับการช่วงชิงเมืองมาได้เมืองหนึ่ง ปรารถนาที่จะได้มีเวลาอยู่ร่วมราตรีกับนางนานขึ้นสักหน่อย บุรุษใดก็ห้ามใกล้ชิดหรือส่งสายตาหวานให้แก่นาง เป็นบุรุษอื่นก็แล้วไปเถอะ แต่คนที่มีใจคิดซ่อนเร้นกับนาง เป็นถึงพี่ชายของเขา เว่ยเยียน แม้เขาไม่อยากสูญเสียสายสัมพันธ์กับพี่ชายไป เพราะสตรีแค่คนเดียวเพียงใด แต่เมื่อความลับสำคัญของเว่ยเยียนถูกเปิดเผย สายใยพี่น้องก็ถึงคราวต้องขาดสะบั้น ครับซีรีส์เรื่องนี้ก็ฟังดูจากเรื่องราวแล้วก็สนุกดีนะครับ ก็มารอลุ้นกันว่าซีรีส์เรื่องนี้จะได้นักแสดงที่ได้กล่าวมานี้หรือเปล่า หรือว่าจะได้ใคร ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ เทรนฮอตเหวยป๋อเมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์ กูรี่นาจาถ้าจิตใจสกปรกทุกอย่างก็จะสกปรกตาม กูรี่นาจาโพสต์ข้อความว่าหากจิตใจสกปรกทุกอย่างก็จะสกปรกตามไปด้วย สื่อคาดว่าเธอตอบสนองต่อเรื่องข่าวก่อนหน้านี้ โดยมีข่าวว่าสุยเวยโจวไม่ให้เกียรตินักแสดงหญิง ทำให้ทางทีมสุยเวยโจวออกมาแถลงปฏิเสธและขอให้ยุติการเผยแพร่ข่าวเท็จ มีการแชร์ภาพและคลิปส่วนหนึ่งของซีรีส์ ต้าถังมิงเย่ ที่ถูกหลายคนต่อว่าเป็นการไม่ให้เกียรตินักแสดงหญิง เฉินเหวยถิงถูกสั่งให้ลบภาพออก เฉินเหวยถิงเปิดเผยผ่านคลิปวิดีโอหนึ่งว่าเขาได้พบผู้หญิงสวมเสื้อผ้าแบรนด์ของเขาที่ลานสกีจึงได้ถ่ายรูปเธอไว้ แต่แฟนของผู้หญิง เห็นเขาถ่ายรูปเธอจึงให้เขาลบภาพของเธอออก คาดว่าพวกเขาจำไม่ได้ว่าเขาคือเฉินเหวยถิง